เชิญท่านปริญญาวงษ์เชิดฝันอภิปรายครับ โดยท่านปริญญาได้ขออนุญาตฉาย PowerPoint เพื่อประกอบการอภิปรายด้วย ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ สิบห้า ห้าครับเชิญครับ
ครับกับเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมปริญญาวงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ครับขออภิปรายเกี่ยวเรื่องรายงานความรุนแรงภายในครอบครัวครับ ข้อมูลสถิติความรุนแรงครับจากเมื่อกี้ที่เราได้ฟังจาก รายงานมานะครับก็เชื่อได้ว่าข้อมูล น่าจะไม่ครบถ้วนทั้งหมดนะครับเพราะว่ารายงานความรุนแรงเนี่ยในนิสัยคนไทยเราเองนะครับก็จะรู้สึกเลยครับว่าเราไม่พูดความจริงนะครับเราคิดว่าเป็นการปล่อยวางมันเป็นความรุนแรงภายในในครอบครัวมันเหมือนว่ามันจะมีคำหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะบอกกันว่าเรื่องผัวเมียอย่าเข้าไปยุ่ง เรื่องนี้ครับต้องบอกว่าอยากให้คนไทยนะครับเห็นความสำคัญเรื่องนี้ครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่นี้ครับ เพราะประเด็นปัญหาเนี่ยครับเราลองมาดูครับความรุนแรงตั้งแต่ของเด็กและสตรีและคนในครอบครัวครับมันเกิดจากอะไรบ้าง จากการ จากความบาดหมางภายในครอบครัวหรือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจจนถึง พนัน หรือไม่ก็สมาการขาดโอกาสทางการศึกษาแต่สุดท้ายแล้วครับ หลายๆอย่างเลยครับจากที่มีการวิเคราะห์กันเข้ามานะครับ เรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าบางบ้านเองนะครับ เมื่อก่อนเราจะเคยได้ยินครับว่าจนเครียดกินเหล้า ก็จากทางด้านเศรษฐกิจสำคัญเลยครับหลังจากที่เขาไม่มีเงินมีทองครับเขาไปกินเหล้าพอไปกินเหล้าคราวนี้เกิดความรู้สึก บันดาลโทสะหลายๆเรื่องครับเพราะจากความยากจนนั่นเองแต่สิ่งพวกนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเป็นข้อกล่าวอ้างในการที่จะ การทำร้ายซึ่งกันและกัน จากสถิติที่ผมได้มาจากกระทรวงพมเองก็ตามนะครับเด็กที่ถูกทำร้าย เด็กจะเป็นผู้ถูกทำร้ายมากที่สุดนะครับ คำว่าเด็กใน ศาล หมายถึงอะไรครับอายุไม่เกินสิบห้าปี เด็กมากเลยนะครับ เราทำเขาได้ลงคอได้ไงครับ ปัญหาในภาพข่าวในปัจจุบันนะครับเด็กสามขวบเองหรือเด็กแรกเกิดเองก็ถูกทำร้ายโดยพ่อและแม่ ซึ่งอยู่ภายในบ้านของตัวเองคือพ่อแม่อันเป็นที่รัก ของเขาทำลายเขาเอง สิ่งนี้เองครับก็จะท้อนให้เห็นว่าภายในสังคมของเราเองนะครับมีปัญหาพวกนี้จำนวนมาก หรือกระทั่งในกลุ่มเยาวชนเองที่โตขึ้นมามากกว่าสิบห้าปีก็ยังเป็นหนึ่งส่วนสำคัญที่เป็นผู้ถูกทำร้ายภายในครอบครัวนะครับ ที่ผมบอกกล่าวมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจสังคมมันกดดันนะครับ ทำให้ภาวะครอบครัวภายในบ้านนะครับ อย่างเช่นกลับมาแล้ว พ่อแม่ไม่รู้จะทำอะไร เครียดเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดลูกกลับมาคะแนนสอบไม่ดีไม่ตั้งใจเรียนบ้างมีการทุบตีทำโทษทำร้ายกันนะครับ มีจากข้อมูลสถิติครับตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบหก ขึ้นมานะครับ ต้องบอกเลยครับว่า ตั้งแต่ปี หกสิบ เนี่ยครับปัญหา การติดแอลกอฮอล์เนี่ยครับที่จะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าหรือกดดันต่างๆมากขึ้นแต่หลังจากนั้นนะครับภายในปี หกสิบหก ก็คือการวิตกกังวลโรควิตก กังวลอันนี้คือเรื่องอะไรครับต้องบอกครับในสภาพของเราปัจจุบันเนี่ยครับก็คือทางด้านเศรษฐกิจสำคัญหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับที่มันจะทำให้เกิดขึ้นทำไมผมมาพูดเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจที่สำคัญถ้าหากดูจากตัวตารางที่แสดงบนจอนะครับ ความรุนแรงโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเกิดใน ประเทศที่มีความยากจนอยู่อย่างเช่นแอฟริกาใต้นะครับที่อินเดียหรือปากีสถานนะครับ และโดยส่วนใหญ่ ก็ เป็นเด็กนะครับที่จะถูกทำร้ายมากนะครับ เรามาดูกันนะครับในส่วนการเปรียบเทียบความรุนแรงของแต่ละประเทศนะครับก็มีทั้งแอฟริกาใต้อินเดียเองก็ตามส่วนประเทศที่มีข้อกฎหมายที่รุนแรงครับเช่นสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์เองเนี่ยครับก็จะมีความรุนแรงที่ลดระดับลงมาไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็ยังมีอยู่ สิ่งหนึ่งเลยครับถ้าเกิดว่าเราไปดูตามพรบ ผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวปีห้าสิบนะครับตามมาตราสี่นะครับก็จะกล่าวไว้ว่าผู้ใดกระทำการอันเป็นความรุนแรงในครอบครัวผู้นั้น กระทำความผิดฐานกระทำความรุนแรงในครอบครัวต้องระวังโทษจำคุก เท่าไหร่ครับ ไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านดูครับว่ากฎหมายของเราเองเนี่ย ไม่เกินหกเดือนสุดท้ายแล้วมีใครติดคุกจาก การกระทำความรุนแรงภายในครอบครัวกันเองบ้างไหมครับเต็มที่ครับ ปรับ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทเท่านั้นนะครับ และข้างท้ายตัวกฎหมายนี้ก็ยังบอกครับให้ความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้ แต่ไม่ลบล้างความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นหากกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นฐานความผิดอันรุนแรงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบห้าด้วยให้ความผิดดังกล่าวเป็นความผิดอันยอมความได้ สุดท้ายความหมาย อย่างง่ายนะครับยอมความก็ได้นะครับ เรามาดูครับว่าปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัวเนี่ย สิ่งที่ มีผลเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งก็คือในตัวข้อกฎหมายของเรานะครับ ในหลายหลายประเทศเมื่อกี้ที่ผมกล่าวอ้างมาอย่างเช่นตัวอย่างในประเทศ ฟินแลนด์เองเขามีอะไรครับ มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องและมีระบบในการช่วยแก้ไขปัญหานะครับ ในในในความรุนแรงนะครับว่า มีระบบช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็เพราะว่าเหตุหนึ่งเลยครับ ผมมีตัวอย่างหนึ่งครับ ประสบมาเองเลยครับ ได้ข้อมูลคือเราช่วยเหลือการถูก กระทำความรุนแรงภายในโรงเรียนอันนี้อาจจะแตกต่างนิดนึงแต่ปัญหาคือเมื่อเด็กถูกกระทำแล้ว เราขาดอะไรครับเจ้าหน้าที่นักจิตวิทยาเจ้าที่สังคมสงเคราะห์นะครับหลายๆจังหวัดนี้ขาดมากเลยครับบอกว่าต้องรอคิวหนึ่งสัปดาห์ต้องรอรอคิวสิบสี่วันบ้างถามว่าเรามีระบบการช่วยเหลือที่ ดีมากเพียงใดครับไม่มีเลยนะครับหลังจากที่เราได้ไปแจ้งความหรือไปประสานกับทางพม.แล้วครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจ้าที่ของเราไม่ไม่เพียงพอครับ พอมันเกิดขึ้นแบบนี้เรื่อยๆครับมันเกิดความเบื่อหน่ายกันก็ไม่อยากจะ เข้าไปพูดคุยหรือประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างในจอนะครับ บางครั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเกิดจากภรรยา กับสามีกันเองหรืออาหลานหรือกระทั่งแบบที่ท่านสวผู้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ครับในกลุ่มเด็ก แอล จี บี ที ถูกพ่อนักการเมืองทำร้าย ทำร้ายจากการที่เขาไม่ยอมรับเพศสภาพของลูกเขาเอง ในยุคนี้ครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วครับ หรือมีการถูกทำร้ายอย่างเช่น ภรรยากับสามี กันเองนะครับเช่นการก้อนผม รัวยิงผัวดับคาบ้าน เมื่อเมื่อใจคนเรามันรู้สึกว่า ไม่มีทางสู้แล้ว อย่างหนึ่งคือที่เราเห็นก็คือผัวเมียอันนี้คือเราเห็นมาหลายปีแล้วแต่หลังๆในในปีปีที่ผ่านๆมาเราเห็นครับว่าลูกทำร้ายพ่อแม่ จากตัวอย่างครับขืนใจบังคับลูกถ่ายคลิปอันนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากครับว่าพ่อหรือแม่ทำแบบนี้คุณไม่ใช่คนละ แต่สิ่งหนึ่งที่หลังๆที่ ในข่าวตามหน้าข่าวหลายๆอันมาครับ ลูกเมายาทำร้ายพ่อแม่บังคับแม่กราบเท้า แต่สุดท้ายแล้วหลังจากนี้ เราเคยเห็นกระบวนการว่า คดีต่างๆเนี่ยมันถูกฟ้องเข้าไปในชั้นศาลกี่คดีเหมือนที่ทางท่าน ผู้มาชี้แจงครับบอกว่าในตัวอย่างในศาลยุติธรรมเนี่ย มีเพียงสองร้อยเจ็ดคดี ซึ่งผมมองว่าความรุนแรงที่เราเห็นในภาพข่าวต่างๆหรือที่เราไม่รู้หรือเราอยู่ในในในสังคมจริงๆมันมีอีกเยอะแยะมากมาย แต่เราต้องทำยังไงครับว่าให้เห็นความสำคัญว่าการถูกทำร้ายภายในครอบครัวเนี่ยครับมันเป็นสิ่งสำคัญมากอย่าบอกว่า ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงอย่างเดียวครับณปัจจุบันเนี่ยครับ ในซีรีส์ต่างๆนานาครับเราจะเห็นภาพเลยครับ ผู้หญิงจิกหัวผู้ชายตบหน้าผู้ชายดึงหูผู้ชายเราบอกว่าโอ้ยน่ารักดีกลัวเมียน่ารัก ถ้าคุณคิดอย่างนี้ต่อไปครับการรุนแรงในครอบครัวมันไม่จบสิ้นหรอกครับ การถูกทำร้ายจะเพศไหนก็ตามมาทำร้ายกันชายหรือหญิงสามีหรือภรรยาภรรยาหรือสามีทำร้ายกันมันก็ไม่ควรเกิดนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งเลยที่พ่อแม่กลับมาทำร้ายลูกหรือลูกทำร้ายพ่อแม่ถูกกล่าวหาว่า เนรคุณแล้วสิ่งที่พ่อแม่ทำร้ายลูกนะครับ เราจะเรียกว่าอะไร จริงๆแล้วเรามีวิธีการอบรมสั่งสอนไว้ได้อีกมากมายนะครับไม่มันไม่ใช่ต้องการทำร้ายกันแต่สิ่งหนึ่งที่มีการสื่อออกมาจากภาพทาง สื่อมวลชนต่างๆนะครับหรือในโทรทัศน์ต่างๆนะครับเราจะเห็นหลากหลายซีรีส์มากมายเลยนะครับ มีการ ทำร้ายร่างกายกันแต่มองเป็นเพื่อนเรื่องตลกหรือเป็นเรื่องน่ารัก แต่จริงๆแล้วนะครับผมมองว่าในสังคมไทยเราเองหรือในสังคมโลก มันจะต้องมีการยับยั้งหรือมีการพูดถึงเรื่องนี้กันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากจะถามผู้มาชี้แจงต่อครับว่า ในข้อมูลจากของคดีต่างๆนะครับทั้งในศาลเยาวชนและครอบครัวเองก็ตามซึ่งถ้าคดีที่เกี่ยวข้องนี้น่าจะอยู่ในศาลเยาวชนและครอบครัว ทำไมมันถึงน้อยจังอะครับแล้วมันมีกี่คดีที่ชัดเจน แล้วเราจะมีแนวทางในการที่เราจะต่อยอดในส่วนเรื่องข้อบังคับกฎหมายได้อย่างไรนะครับเพราะว่าประเด็นนี้อนาคตมันจะมีความรุนแรงขั้นวิกฤตกันมากยิ่งขึ้น มันก็จะทำให้ ประเทศเรานะครับกลายเป็นประเทศปกติที่เรายอมรับความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องปกติต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณมากครับต่อไป